杀毒。送 ยอดโยมที่ทําบุญถิกรรมออนไลน์มานะวันที่เจ็ดมกราคมในปีนี้นะยโยมนะก็หลวงี่ก็จะยัดถาโยมว่ารับพรนะตั้งใจอธิษฐานนะให้พรนโะยมยะถาวริวหาปุราปิริปุเรนติสาขะนังเอวะมเมวะอิโตทินังเปตานังอุปการปะติ ติตตังปฏิตตังตุมหังคิปะเมวะจะมีจัตุสัพเพปเรนตุสังขปาจันโทปนละโสยถามานิโชติระโสยถาสัพติโยวิวาจานุสังถโลโกวินาสตุมาเตะภวัะวันตาลาโยสุขีจิ มัฟีวัฒนาสีฤิ์สันิจังวุทธาพจายิโนจัตตารลธาหมาวัฒนติอายุวโนสุขังคาลังให้ยมรวยนะสงความปัญนาทุกอย่างสุขภาพแข็งแรงนะสำหรับผู้ที่ถือบุญออนไลน์มากับทางวาัดทาสุนยมนะ